สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ อยู่กับ zoomer x นะครับ แล้วก็พอดีไปซื้อหัวเทียนมาแล้วนะครับ หัวเทียน ตรงรุ่นเลยนะครับ zoomer x รุ่นที่มีหน้าจอดิจิตอลนะ ปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นไป หรือว่าพวก Scoopy ก็ใช้หัวเทียนเบอร์นี้เหมือนกัน จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมแกะออกมาหัวเทียนก็เป็นหลุมหายไปเลยนะ แล้ววันนี้ผมก็ได้ซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ก็แกะเหมือนเดิมครับตามเดิมอ่ะ ก็ที่คับแคบเหมือนเดิมนะ อันดับแรกก็ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปในบล็อกหัวเทียนนะครับ แบบนี้ แล้วก็ต้องหาที่เอามือล้วงนะครับ ในขณะที่ผม ถ่ายอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะเกิดความลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าขาตั้งกล้องมันตั้งไม่ได้นะ ก็ต้องจับโทรศัพท์ยัดเข้าไปข้างในเพื่ออาจจะต้องเห็นหน่อย ถ้าไม่เห็นมันก็ ไม่ได้อรรถรสในการรับชมเนี่ยผมก็จะแย่เข้าไปในรูหัวเทียนแล้วก็ขันให้สุดเลยนะครับ ขันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเพื่อนๆ ขันหัวเทียนรุ่นนี้ออกมานะครับ ก็ดูที่เบอร์มันด้วยนะ เบอร์ของมันก็ตามต้นคลิปเลยที่ผมโชว์เมื่อกี้ ก็ใส่ให้ตรงตามเบอร์ของมันนะครับ จากนั้นก็ขันเข้าไป ขันเข้าไปเสร็จแล้วก็หาประแจมาขันให้มันแน่นนะครับ ใน zoomer x รุ่นนี้ก็ต้องแกะเยอะหน่อยนะ ถ้า จะเอาแค่ขันหัวเทียนอ่ะ ก็ต้องแกะ ข้างลงข้างล่างอะไรให้หมด แล้วก็รถคันนี้มันได้ทำการเช็คหลายอย่างครับ ผมก็เลยรื้อออกมาเยอะเลย ทั้งไส้กรองหม้อกรองหม้อกรองอากาศบางคนนะครับ คันนี้ก็ก่อนหน้าก็ ที พี เซนเซอร์เสียก็อาการหลายอย่างครับ แก้จากที่อื่นมาไม่จบก็ผมก็ไล่เช็คให้จนจบเหมือนกัน เนี่ยตอนนี้ก็คือได้หัวเทียนใหม่ไปแล้ว หัวเทียนก็คือตั้งแต่ซื้อรถมาก็ ผมไม่รู้นะว่าเขาไปเปลี่ยนที่ไหนมา แต่หัวเทียนไม่ตรงรุ่นอ่ะ แล้วก็ใช้ไปนานมากจนมันเป็นหลุมเขี้ยวมันหายหัวมันหายนะครับ ถ้าเป็น zoomer x ปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นไปก็เครื่องตัวเดียวกับ Scoopy i ด้วยนะครับ ปีอันไหนก็ ปีเท่ากันนะก็ใช้หัวเทียนเหมือนกันได้เลย เพราะว่ามันเป็นบล็อกเครื่องเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นก็ขันน็อตตรงนี้เข้าที่เดิมครับ ก็ขัน เปิดนะครับ เพื่อจะทำการเอามือล้วง เพราะว่าถ้าเราไม่ขันพวกเนี้ย มันจะต้องง้างชุดสีเอามือล้วงเข้าไปข้างในไม่งั้นจะลำบากอ่ะก็เกิดความลำบากนิดนึงนะครับ คลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่ได้เปลี่ยนหัวเทียนไปให้ตรงรุ่นนะ ก็เวลาเพื่อนๆแกะออกมาก็พยายามหาซื้อหัวเทียนที่ให้ตรงรุ่นกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็เน้นตามคู่มือนะครับเอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ